สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับผม แล้วเดี๋ยวพอผมเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อเสร็จนะครับ ผมก็จะไปต่อที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนั่นเองครับผมซึ่งทั้งสองอุทยานเนี่ยผมเพิ่งมาครั้งแรกผมยังไม่เคยมาเลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยวตามรถปิกอัพนี้ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือเส้นทางที่จะไปเขาพระตำหนักนั่นเอง แต่ว่าเราไม่ได้ไปเขาพระตำหนักนะครับ ถ้าใครมีเวลามากพอก็ขึ้นไปเที่ยวได้ ไปอุทยานแห่งชาติเขาค้อก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปตามทางเรื่อยๆเลย ขี่รถมาไม่ไกลนะครับ เราก็มาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อเราเลี้ยวเข้าไปเลยครับ
ครับ จอดรถตรงไหนพี่รถประทับตาตรงไหนพี่ อ๋อโอเคครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ เพิ่งมาครั้งแรกเลย มาจากพิโลกครับ ขอบคุณครับผม ตอนนี้นะครับ ขวัญทราเวลแมนก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อแล้วนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ประทับตาเรียบร้อยนะครับ เป็นรูปช้างสวยงามมากเลย เดี๋ยวผมไปจอดรถแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปจุดอื่นกันต่อครับ จุดนี้ก็คือจุดที่เราจอดรถนะครับ แล้วด้านนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ก็มี อันนี้ก็คือจุดที่1จุดที่2นี่คืออยู่หลังสำนักงานนะครับ ผมได้สอบถามพี่เจ้าหน้าที่แล้ว แล้วก็คือมีอีกที่นึงอ่ะ อันนั้นก็คือเป็นลานกางเต็นท์ข้างบนนะครับ แต่เขายังไม่เปิดเนาะ เนี่ยครับ สามารถมากางเต็นท์ได้เลยจุดนี้ถือว่าโอเคนะ เนี่ย โอ้โห ดีเยี่ยมครับผมว่านะ เนี่ย ใกล้ๆกับลำธารด้วย มีโต๊ะมีอะไรให้เรานั่งได้เลย เนี่ยครับ ใครจะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นหมู่คณะก็ดีครับ บรรยากาศแบบร่มรื่นมากอะ ตรงนี้กว้างมากครับ กางเต็นท์ได้เยอะมากเลยตรงนี้ แล้วคือมีห้องน้ำมีอะไรห้องน้ำเขาก็โอเคดี ผมก็อยากมากางเต็นท์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาสัมภาระอะไรมาเลยเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำมีลานกางเต็นท์ เนี่ยโล่งมากๆครับ พอเราจอดรถตรงลานจอดนะครับ เราก็เดินมาเนี่ยใกล้มากครับ สามารถเอาอาหารอะไรมานั่งกินได้เลยครับ เนี่ยนั่งตรงลำธารเนี่ยดีด้วย เนี่ยครับ ถือว่าดีนะ พอผมจอดรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเดินดูจุดอื่นกันต่อเลยเนี่ยนะครับ เราก็แวะประทับตาตรงที่ด้านนี้ได้เลย ถือว่าโอเคแล้วครับ อันนี้คือที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาค้อ บรรยากาศดีครับภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาค้อเนี่ย ส่วนด้านนี้นะครับเขาก็ผมถามพี่เจ้าหน้าที่แล้วก็คือด้านนี้สามารถขี่รถวนได้รอบเลยนะครับแต่ต้องไปด้านนี้ก่อนด้านซ้าย ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับที่เนี่ยก็คือดีมากคือเขาไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ถือว่าดีแหละ ฮึบ โอ้ย มาสูดอากาศสดชื่น ที่นี่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับ ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบครับ ส่วนด้านบนนะครับน่าจะเป็นที่พักต่างๆ ด้านนู้นเขาก็มีการก่อสร้างเป็นสถานที่ต่างๆไว้นะครับยังไม่เสร็จ นี่คิดว่าน่าจะเป็นบ้านพักต่างๆล่ะครับ คุ้มค่าการเดินทางครับผมออกจากจังหวัดพิษณุโลกมาตอนมาสัก8 โมงได้อะ ถือว่าดีเลยนะครับนี่ขนาดตอนนี้น่าจะประมาณสัก10 โมงได้ก็ยังมีความหนาวอยู่ดีเลยนะครับ ใครที่มาเขาค้อก็อย่าลืมมาที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนั่นเองครับ และแล้วนะครับขวัญทราเวลแมนก็มาถึงที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ถือว่าดีเลยนะครับก็คือเรามาแล้วเนี่ย สามารถไปจุดอื่นได้เราก็มาจอดพักรถพักคนนะครับที่เนี่ยถือว่าบรรยากาศดีเลยถึงแม้ว่าจะสายแล้วนะครับก็ยังมีความแบบหนาวเย็นอยู่เนาะ ดีครับลมพัดเย็นดีแล้วก็คือเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะไปสถานที่อื่นๆนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะไปทันหรือเปล่าเพราะว่าผมเป็นการเที่ยวแบบ one day trip นะครับวันนึงความตั้งใจของผม อยากจะเที่ยวให้ได้ประมาณสัก4ที่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้กี่ที่เนาะ ถือว่าไม่ไกลครับ ขนาดผมเดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกยังมาได้เลย คือใครมาเขาค้อเนี่ยก็คือแวะทุ่งกังหันแวะสถานที่ต่างๆนะครับ คือที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยอำเภอเขาค้อเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับ อย่างที่ผมผ่านมาเนี่ยก็มีเป็นไดโนเสาร์นะครับ ผมก็อยากจะแวะอยู่นะ ก็ถือว่าดีครับที่เนี่ย นะครับ พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็บริการดียิ้มแย้มแจ่มใสถือว่าดีเลยนะครับ มีที่จอดรถมีจุดต่างๆ มีที่กางเต็นท์เลยนะครับ ถือว่าดี ดีจริงๆครับ เอาละเดี๋ยวผมจะไปจุดอื่นกันต่อนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ขวัญทราเวลแมนด้วยนะ กดติดตามช่องรับชมทุกคลิปของขวัญทราเวลแมนนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้